ของขลัง ป้องกันคุณไสย ก่อนที่เราจะไปรู้จัก ของที่ป้องกันคุณไสยได้เรามารู้จักซะก่อนว่าคุณไสยคืออะไร เมื่อพูดถึงเรื่องคุณไสยมนต์ดำแล้ว เชื่อว่าเป็นสิ่งที่มีกันทุกชาติทุกศาสนา สำหรับคนไทยนั้นคุณไสยมนต์ดำจะมีหลากหลายแบบตามลักษณะท้องถิ่นหรือพิธีกรรม อย่างที่เราเห็นกันในหนังหลายๆเรื่อง ทั้งการเสกของที่ไม่ดีเข้าท้อง เมื่อมีคุณไสยมนต์ดำแล้ว สิ่งที่ดูเป็นคู่ตรงกันข้ามก็คือ เรื่องราวของขลังเพื่อป้องกันคุณไสยตามความเชื่อของคนไทยที่เอาไว้แก้คุณไสยต่างๆ โดยมีตั้งแต่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือครูบาอาจารย์พระภิกษุที่สร้างบารมีจนแก่กล้าได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ครอบครอง หรือปกป้องอันตรายต่างๆที่มาจากคุณไสยมนต์ดำทั้งหลาย เครื่องรางของขลังมีอะไรบ้างนั้นเราไปฟังกันเลยครับ แต่เขาบอกไว้ก่อนนะครับว่าเครื่องรางของขลังที่มาแก้คุณไสยนั้นเราหยิบยกมาแค่ไม่กี่อย่าง หนึ่ง เบี้ยแก้มีลักษณะเป็นก้อนดำๆขนาดเท่านิ้วโป้งมือ มีลวดหรือเชือกสานพันเป็นลายโดยรอบสะดวกในการพกติดตัวด้วยการคาดเอว หลังจากการถักเชือกแล้ว ก็มีการลงรักหรือทาอย่างมาพรับเพื่อให้เชือกนั้นมีความคงทนในการใช้งาน เบี้ยแก้มีความเชื่อว่าเป็นตัวแทนพระรัศมี ที่นิยมห้อยคอเด็กเพื่อป้องกันและคุ้มครองอันตรายต่างๆในวรรณคดีของไทยเราได้กล่าวถึงเรื่องเบี้ยแก้ไว้มากมาย เช่นในเรื่องขุนช้างขุนแผน และเรื่องอีเหนา พุทธคุณของเบี้ยแก้นั้นมีความเชื่อว่าใช้ในการแก้และกัน สามารถคุ้มครองป้องกันไม่ให้สิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆเข้ามาทำร้ายเราได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือคุณไสยต่างๆช่วยป้องกันคุ้มครองผู้ที่มีเบี้ยแก้ให้พ้นภัยจากอันตรายต่างๆได้ ถ้าพูดถึงเบี้ยแก้แล้วเบี้ยแก้ที่โด่งดัง ก็จะเป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดวัดนายโรง โดยการปลุกเสกจะใช้วัตถุต่างๆเป็นองค์ประกอบเช่น เบี้ยภู ปรอด ชันโรงใต้ดินท่านจะคัดตัวเบี้ยแก้ที่มีขนาดไล่เลี่ยกัน และเลือกตัวที่สมบูรณ์ตามสูตรโบราณคือมีฟันเบี้ยครบสามสิบสองซี่เหมือนคน นอกจากนี้ยังมีแผ่นตะกั่วทุบ แล้วนำวัตถุทั้งหมดมาปลุกเสกลงอักขระขอมโบราณ กำกับด้วยคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ และคาถาตรีนิสิงเห ไม่ว่าจะเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่ใช้สร้าง หรือคาถาต่างๆที่หลวงปู่รอดใช้ในระหว่างปลุกเสก ทำให้เบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดเป็นเครื่องรางของขลังที่หลายคนนั้นต้องการ สอง ผลพระเจ้าห้าพระองค์เป็นของขลังที่ไม่ได้เกิดจากการสร้างของคน แต่เป็นของที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ พระเจ้าห้าพระองค์เป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งที่หาได้ยาก มักพบในป่าลึก ผลของพระเจ้าห้าพระองค์มีรูปกลมรีเล็กน้อย แบ่งเป็นภูห้าภู แต่ละภูจะมีรูปคล้ายพระ เรียงอยู่รอบผลเป็นพระพุทธรูปห้าพระองค์ หันพระเศียรชนกันที่ตรงศูนย์กลาง จึงเป็นที่มาของชื่อพระเจ้าห้าพระองค์ คนโบราณนิยมนำผลของพระเจ้าห้าพระองค์มาทำเป็นเครื่องรางของขลัง คู่กับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ที่กล่าวว่า นะโมพุทธายะ ซึ่งถือเป็นของขลังที่มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีโชคลาภและทรัพย์อุดมสมบูรณ์ เสริมสิริมงคล และขจัดความชั่วร้ายต่างๆ ทำให้แคล้วคลาดจากอันตราย บางคนก็นำไปเข้าพิธีปลุกเสก เพื่ออิทธิฤทธิ์ในทางการอยู่ยงคงกระพัน จึงถือว่าเป็นของดีที่ควรไว้ติดบ้านติดเรือน ติดร้านค้า ติดองค์กรสถานที่ต่างๆ สาม ท้าวจตุโลกบาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ คือผู้ดูแลชั้นจตุมหาราชิกา ผู้คอยช่วยปกปักรักษามนุษย์ ประกอบด้วยท้าวเวสสุวรรณเป็นต้น โดยแต่ละองค์มีหน้าที่ในการดูแลรักษาคุ้มครองมนุษย์ในด้านต่างๆ ท้าวทัตตรส ผู้ปกครองประจำทิศตะวันออก ปกครองเหล่าคนธรรพ์ วิทยาธร นางไม้ นางอัปสร มือซ้ายทรงพิน เป็นเทพแห่งความสุขความสำราญ ท้าววิรุณหก ผู้ปกครองประจำทิศใต้ หน้าเกรงขาม มือขวาทรงทวน เป็นเทพเจ้าแห่งการคุ้มครอง ท้าววิรูปักษ์ ผู้ปกครองประจำทิศตะวันตก เป็นเจ้าแห่งพญานาค สวมมงกุฎที่มียอดนาคสามเศียร มีหนวด ประทับยืนบนแท่นฐาน ประดับลายพญานาค เป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติ ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าแห่งยักษ์ประจำทิศเหนือ ปกปักดูแลทรัพย์ของมนุษย์โลก แววตาดุดัน ทรงอำนาจ เป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง สี่ ยันเกราะเพชร มีต้นกำเนิดมาจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ว่ากันว่าท่านได้เรียนมาจากผู้สืบทอดตำราพระร่วง ท่านได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่ได้เป่าพระคาถานี้ลงกระหม่อมต้องเคารพในพระพุทธเจ้า เพราะเป็นการอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าให้คุ้มครอง มีความมั่นคงและกันภัยต่างๆได้ จึงเรียกกันว่ายันเกราะเพชร พุทธคุณของการสวดพระคาถานี้เป็นประจำ สามารถหนุนดวง เสริมบารมี การงาน การเงิน และการป้องกัน การกลั่นแกล้งจากคนอื่น เพราะของที่ไม่ดีจะย้อนกลับสะท้อนเข้าไปหาตัวคนทำ โดยวันเป่ายันจะเป่าได้เฉพาะวันเสาร์ห้า คือต้องตรงกับวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนใดก็ได้ ผู้รับยันต้องมีธูปเทียนหนึ่งชุด เป็นเครื่องบูชาพระ ถ้าเป็นหญิงมีครรภ์ต้องจัดธูปเทียนเพื่อลูกในท้องอีกหนึ่งชุด ธูปเทียนนี้ไม่ต้องจุด เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็สามารถนำกลับบ้านได้ และมีพุทธคุณใช้สำหรับไล่ผีดีมากๆ ใครที่กลัวผีต้องพกไว้เลย มีความเชื่อกันว่าผู้ที่รับยันไปแล้ว ถ้ารักษาไว้ดีจะไม่ตายผิดธรรมชาติหรือตายโหง ไม่ตายด้วยพิษสัตว์ทุกชนิด ปลอดภัยจากไสยศาสตร์ ถ้ามีคนทำคุณไสยทุกประเภทใส่จะสะท้อนกลับไปหาตัวผู้ทำเอง ห้า งากำจัด งากำจัดคืองาช้างที่แตกหักออกในขณะที่ช้างยังมีชีวิตอยู่ เกิดจากการที่ช้างมีอาการตกมัน ไล่อาละวาดแล้ว เอางาทิ่มแทงกับต้นไม้ ทำให้งาหักคาต้นไม้นั้น ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์ มีเทพปกปักรักษา โดยไม่ต้องผ่านการปลุกเสก นับว่าเป็นของที่หายากและมีคุณค่า ถือว่าเป็นโชคดีของผู้ที่ได้ครอบครอง ส่วนพุทธคุณนั้นเชื่อกันว่า ใครได้บูชาหรือพกติดตัวแล้ว จะดลบันดาลให้เกิดเป็นเมตตา มหาอำนาจ เกิดบารมีเป็นที่เกรงขามต่อศัตรู อีกทั้งยังปกปักคุ้มครองให้แม้จะไม่ผ่านการปลุกเสก ว่ากันว่าเมื่อพกพาติดตัวจะทำให้มีเสน่ห์และมีอำนาจอย่างมาก แต่เมื่อผ่านพิธีกรรมมาแล้ว สรรพคุณย่อมเพิ่มเป็นทวีคูณ โดยจะสามารถเพิ่มตบะเดชะ เพิ่มบารมี เพิ่มวาสนา ต่อชะตาชีวิตให้แก่ผู้ที่ครอบครองบูชาได้ ทำให้เกิดความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความเจริญรุ่งเรือง มีสุขในทุกๆด้าน ทั้งคุณไสย ภูตผีต่างๆ และทำให้มีความสุขเจริญก้าวหน้า หก กระเบนท้องน้ำ เป็นเครื่องรางที่เกิดจากความเชื่อของชาวทะเลทางภาคใต้ บางก็เรียกกันว่าหัวกระเบนท้องน้ำ เชื่อกันว่ามีสรรพคุณสามารถป้องกันคุณไสย ป้องกันลมเพลมพัดได้ และจะยิ่งมีพุทธคุณสูง หากนำไปปลุกเสก สามารถป้องกันภูตพรายที่สิงอยู่ตามท้องน้ำ ป้องกันภัยจากสัตว์น้ำได้ และที่สำคัญก็คือสามารถเสริมดวงชะตาให้มีพลังอำนาจ โดยจะนิยมทำเครื่องประดับ เช่น จี้สร้อยห้อยคอ แหวน และกำไลข้อมือ นอกจากจะเป็นเครื่องรางของขลังแล้ว ยังช่วยเสริมเสน่ห์ให้แก่ผู้ที่สวมใส่ได้อีกด้วย เชื่อกันว่าเมื่อนำมาทำเป็นหัวแหวน กำไล หรือจี้ ปลายแหลมของหัวกระเบนท้องน้ำจะสามารถงอกยาวขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆ โดยส่วนที่นำมาเป็นเครื่องประดับหรือของขลัง เป็นชิ้นส่วนหนามบนตัวที่มาจากปลาโรนิน ซึ่งเป็นปลาที่คล้ายปลาฉลาม แต่อยู่ในกลุ่มของปลากระเบน เจ็ด คดมะพร้าว มะพร้าวหลอด หรือคดมะพร้าว สิ่งที่เกิดจากธรรมชาติที่มีดีในตัว จะเจอได้เฉพาะต้นที่มีอาถรรพ์ บางต้นอาจจะได้เพียงลูกเดียว บางต้นอาจจะเป็นคดหรือกะลาหลอดทั้งต้น หรือบางต้นมีอาถรรพ์เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น มีฟ้าผ่าลงมาแต่ไม่ตาย เกิดผลงอกออกมาในลักษณะนี้มักจะมีคดมะพร้าว หรือมะพร้าวหลอดเกิดขึ้น ถือเป็นของอาถรรพ์มีพุทธคุณด้านมหาอุดคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด รวมไปถึงเมตตามหาเสน่ห์ จะบูชาโดยการใช้น้ำมันหอมเจิม หรือห้อยคอเหมือนพระเครื่องพกติดตัวไปก็ได้ จะทำให้แคล้วคลาดได้รับความเมตตาทุกประการ ถือเป็นของหายากมาก อานุภาพของคดมะพร้าวนั้นดีเลิศในทางป้องกันภัย ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ภูตผีปีศาจ แคล้วคลาด มหาอุด คงกระพัน เมตตา โชคลาภ ถือว่าเป็นของดีที่มีคุณสมบัติครบ ใครที่มีไว้ครอบครองก็จะปราศจากภัยอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ เทวดา อสูร ภูตผีปีศาจ ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ แปด ขนหางช้าง ขนช้างซึ่งเกิดจากธรรมชาติ เป็นอีกของขลังที่มีดีในตัว คนโบราณที่ไม่ได้เรียนอาคมจะพกขนหางช้างติดตัวอยู่เสมอ ไหนว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ปัดเป่ารังควานจากภูตผีปีศาจ สัตว์ร้ายป้องกันคุณไสยต่างๆในยามที่เดินทางไกล และก็ยังเชื่ออีกว่าถ้าบูชาดีขนช้างจะทำให้สามารถหยั่งรู้พิษภัยต่างๆล่วงหน้า ด้วยการสัมผัสที่หกและป้องกันมิให้เกิดขึ้นได้ บางคนเชื่อว่าขนช้างจะนำโชคดีมาให้ ชาวเวียดนามเชื่อว่าขนหางช้างเป็นลักษณะของความรักและความภักดี หนุ่มๆสาวๆมักจะมอบให้แก่กัน เป็นการแสดงออกซึ่งความรัก ขนหางช้างมักมีการนำมาถัก พัน หรือประกอบเป็นแหวนกำไลข้อมือเพื่อให้พกติดตัวง่าย จึงทำให้นอกจากจะเป็นเครื่องรางของขลังแล้ว ยังเป็นเครื่องประดับที่มีเอกลักษณ์และมีความสวยงามอีกด้วย หากใครเคยดูละครเรื่องนาคี ซึ่งเป็นละครที่มีชื่อเสียงมาก ในเรื่องกล่าวถึงเจ้าแม่นาคีซึ่งเป็นพญานาค แต่ก็ยังไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับผู้ที่มีแหวนพิรอดหางช้างนี้ติดตัวได้ เก้า ตะกรุด ตะกรุดเป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่หลายคนรู้จักกันดี ตะกรุดถูกสร้างขึ้นโดยอ้างถึงสรรพคุณหรือพุทธคุณทำมาจากวัสดุต่างๆตามตำรับตำราของครูบาอาจารย์แต่ละท่าน ตะกรุดได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะเชื่อกันว่าตะกรุดสามารถป้องกันคุ้มครองภัยอันตรายให้แคล้วคลาดคงกระพันรวมถึงเรื่องโชคลาภเมตตามหานิยม การสร้างตะกรุดในปัจจุบันนั้นถูกนำมาผสมประสานให้เข้ากับการออกแบบที่สวยงามจนกลายเป็นเครื่องประดับไว้อย่างลงตัว ทำให้ตะกรุดกลับมาได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายอีกครั้ง แม้กระทั่งในหมู่คนดังและเหล่าวัยรุ่น ตะกรุดมงคลโสรสหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีถือว่าเป็นตะกรุดที่เป็นที่ต้องการสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเป็นอย่างมาก ด้วยสาเหตุที่ยันมงคลโสรสเป็นยันที่มีมงคลมากสำหรับเกจิอาจารย์ในยุคเก่าเพราะเป็นยันที่คุ้มครองทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ผู้ที่บูชาตะกรุดนี้ติดตัวจะมีความศักดิ์สิทธิ์ป้องกันสิ่งที่ชั่วร้ายทุกอย่างที่มาจากทุกชั้นฟ้าและทุกชั้นดิน และจะมีแต่สิ่งอันเป็นมงคลทุกอย่างเข้ามาในการดำรงชีวิต แม้แต่เทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายยังต้องให้ความเคารพในยันที่ลงในตะกรุดนี้ นักสะสมจึงปรารถนานำมาบูชากันมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คนที่มีไว้ครอบครองและหมั่นบูชากราบไหว้ด้วยความศรัทธาเชื่อมั่นจะเป็นสิริมงคลแก่ตนและวงตระกูลอย่างยิ่งพ้นจากภัยพิบัติต่างๆเป็นมหามงคลยิ่งใหญ่มีเมตตามหานิยมเจริญด้วยลาภผลแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรี สิบ กัลปังหาดำ อีกสิ่งของมงคลที่ธรรมชาติแห่งท้องทะเลเป็นผู้สร้าง ที่นิยมนำมาถักกรอบล้อมทำเป็นจี้ห้อยคอกำไลข้อมือ บางคนนำมาผ่าทำเป็นแหวน หรือทำเป็นพวงกุญแจพกพาติดตัว กัลปังหาติดตัวไว้ใช้ได้โดยไม่ต้องปลุกเสก การห้อยกัลปังหาต้องห้อยเปลือกให้ถูกเนื้อตัว โดยมีความเชื่อกันว่ากัลปังหาดำช่วยเรียกโชคทรัพย์ป้องกันอันตราย ภูตผีปีศาจโดยเฉพาะผีพราย แต่กัลปังหามีพุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ถึงไม่ได้รับการปลุกเสกเพิ่มจากครูบาอาจารย์แต่หากนำไปให้พระเกจิอาจารย์ที่เคารพนับถือปลุกเสกก็จะเป็นมงคลเพิ่มพุทธคุณมากยิ่งขึ้นไปอีก สิบเอ็ด เขี้ยวหมูตัน เขี้ยวหมูป่าโดยปกติด้านในจะมีรูกลวงตั้งแต่รากฟันขึ้นไปอย่างน้อยครึ่งเขี้ยว หรือเกือบถึงปลายเขี้ยว แต่ถ้าหากเขี้ยวนั้นมีด้านในตันก็ถือว่าเป็นของหายาก เชื่อกันว่ามีอิทธิฤทธิอำนาจในทางคงกระพันชาตรียิงฟันไม่เข้า ใช้เป็นเครื่องรางป้องกันศาสตราวุธต่างๆได้ พรานป่าที่ล่าสัตว์กันเป็นอาชีพมักไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งกับหมูป่า ที่คิดว่าหมูมีเขี้ยวตัน เพราะเชื่อกันว่าไม่ว่าอาวุธอะไรก็ไม่สามารถระแคะระคายผิวหนังของหมูตันตัวนั้นได้ เครื่องรางของขลังทั้งหมดเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้น ในความเชื่อของสังคมไทยยังมีเครื่องรางของขลังอีกมากมาย และมีพุทธคุณที่แตกต่างกันไป โดยบางชนิดเป็นความเชื่อเฉพาะท้องถิ่นและบางชนิดเริ่มลดบทบาททางความเชื่อไปตามกาลเวลา อย่างไรก็ตามสิ่งที่สามารถปกปักรักษาตัวเราได้ดีที่สุดก็คือความดีซึ่งสิ่งนี้จะเป็นทั้งเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างป้องกันสิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้ามาโดยอัตโนมัติ แต่หากเพื่อนๆอยากเพิ่มความมั่นใจในการใช้ชีวิตอาจจะหาเครื่องรางของขลังที่เหมาะกับตัวเองมาพกติดตัวเพื่อเพิ่มสิริมงคลในชีวิตกันก็ได้